สังฆาทิเสสสิกขาบทที่สี่ ว่าด้วยการเรียกภิกษุณีที่ถูกสงฆ์ลงอุกเขปนียกรรมเข้าหมู่ เรื่องภิกษุณีจันทกาลี หกร้อยเก้าสิบสี่ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุณีจันทกาลีเป็นผู้ก่อความบาดหมาง ก่อการทะเลาะ ก่อการวิวาท ก่อความอื้อฉาวถกเถียง ก่ออธิกรณ์ในสงฆ์ เมื่อสงฆ์จะลงโทษภิกษุณีจันทกาลีนั้น ภิกษุณีทุลนันธาก็คัดค้าน ต่อมาภิกษุณีทุลนันธาเดินทางไปหมู่บ้านด้วยธุระบางอย่าง ครั้งนั้นภิกษุณีสงฆ์ทราบว่าภิกษุณีทุลนันธา จากไปแล้วจึงลงอุกเขปนียกรรมภิกษุณีจันทกาลีเพราะไม่เห็นอาบัติ ครั้นภิกษุณีทุลนันธาทำธุระในหมู่บ้านเสร็จแล้ว กลับมายังกรุงสาวัตถีเมื่อภิกษุณีทุลนันธากำลังมา ภิกษุณีจันทกาลีไม่ปูอาสนะ ไม่ตั้งน้ำล้างเท้า ตั่งรองเท้ากระเบื้องเช็ดเท้า ไม่ลุกรับบาตรและจีวร ไม่เอาน้ำดื่มต้อนรับภิกษุณีทุลนันธาได้กล่าวกับภิกษุณีจันทกาลีนั้นดังนี้ว่า เมื่อฉันกำลังมาไฉนเธอจึงไม่ปูอาสนะ ไม่ตั้งน้ำล้างเท้า ตั่งรองนั่ง กระเบื้องเช็ดเท้า ไม่ลุกรับบาตรและจีวร ไม่เอาน้ำดื่มต้อนรับเล่า ภิกษุณีจันทกาลีตอบว่า แม่เจ้าคนที่ไม่มีที่พึ่งก็ทำอย่างนี้แหละ ภิกษุณีทุลนันธาถามว่าเพราะเหตุไรเธอจึงไม่มีที่พึ่ง ภิกษุณีจันทกาลีตอบว่าแม่เจ้าภิกษุณีเหล่านี้เข้าใจว่าดิฉันเป็นคนไม่มีที่พึ่งไม่มีชื่อเสียงไม่มีใครคอยกล่าวปกป้อง จึงลงอุกเขปนียกรรมดิฉันเพราะไม่เห็นอาบัติ ภิกษุณีทุลนันธากล่าวว่า ภิกษุณีพวกนี้โง่เขลาภิกษุณีพวกนี้ไม่ฉลาด ภิกษุณีพวกนี้ไม่รู้จักกรรมโทษของกรรมกรรมวิบัติหรือกรรมสมบัติ เรานี่แหละรู้จักกรรมบ้างโทษของกรรมบ้างกรรมวิบัติบ้างกรรมสมบัติบ้าง เรานี่แหละพึงทำกรรมที่ยังไม่มีใครทำหรือรื้อฟื้นกรรมที่ตัดสินไปแล้วได้ จึงสั่งให้ประชุมภิกษุณีสงฆ์ทันทีแล้วเรียกภิกษุณีจันทกาลีกลับเข้าหมู่ บรรดาภิกษุณีผู้มักน้อยพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนแม่เจ้าทุลนันธาจึงเรียกภิกษุณีที่สงฆ์พร้อมเพรียงกันลงอุกเขปนียกรรม โดยธรรมโดยวินัยโดยสัตถุศาสตร์ให้กลับเข้าหมู่ โดยไม่บอกการกสงฆ์ ไม่รับรู้ฉันทะของคณะเล่า ครั้นแล้ว ภิกษุณีเหล่านั้นได้นำเรื่องนี้ไปบอกภิกษุทั้งหลายให้ทราบ พวกภิกษุได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาค ให้ทรงทราบ